มาแล้วครับ จำได้ว่ารันที่หนึ่งไม่สมปรารถนา
98 ไม่มีเวลาครับในรันแรก
อุสมาปาทานเครื่องยนต์ 3RZ ครับ
ปาทานฟาร์ม ครับ
ใส่อยู่ใน body ของเซฟิโร
อันนี้เป็นรุ่นของ Pro 275 4 สูบ
โอ้หนักกว่านี้อีกบางหนักกว่านี้อีก ยางมันยังไม่ติดนวดเลยบางต้องแรงกว่านี้นิด
ซิฟิโรเครื่อง R 3RZ เกียร์ H Pattern ครับ 1,000 แรงม้าครับปาทานฟาร์มอ๋อ77ช็อป ตอนซ้อมเนี่ย
ฮะ
10.2 ส่วนในรุ่นนี้ครับต้องการ 10.2 ครับถึงผ่านเข้ารอบ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยนะครับสักรันเดียวต้องมีไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วครับปาทาน
ใช่ครับ
นึกออกแล้ว 3RZ อาหรับเอมิเรตชอบเอาไปใช้ขึ้นภูเขาทรายอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคก็เป็นคือเป็นรถ SUV หรือว่ากระบะที่เขาใช้กัน
เครื่อง 3RZ
ก็เรียกว่าเป็นรถ ลุยออฟโรดแต่ว่านี่เอาเครื่องมาทำเป็นรถ drag ครับ
ก็จะมีคนไทยไปทำให้อาหรับหลายท่านนะครับ
มี
ที่ไอ้ขึ้นภูเขาไอ้ภูเขาทรายอ่ะ
ชื่ออะไรนะพี่หนู
เยอะเยอะตรงนั้นนะครับ
เป็น tuner
เยอะ เยอะจนHKS Japan ต้องลงไปเล่นในตลาดนั้นด้วยนะครับ
ใช่ไหม
ทำนิสสันแพทโท พันม้าไปวิ่งกับเขาด้วย
ครับผม
แต่โดนฮะ
นะฮะ
รถเจ้าถิ่นอาหรับครับ โอ้มันแรงเหลือเกินฮะท่านสุลต่านทั้งนั้นตรงนั้น
ก็ใส่เต็มอะ
ท่านทรงประขับแมคลาเรนลุยทรายมาเลยอ่ะ
<laughs> เร็วกว่า 10.2 ไหม
ได้อยู่แล้ว ไม่ได้เว้ย
โอ้โหเลยครับ
10.6 ครับ
เร็วล้นครับ